สี่เดือนแล้วพี่โก้รู้สึกไงบ้าง
สี่เดือนครึ่งแล้วค่ะตกไปครึ่งเดือน
ค่ะ
ก็รู้สึกแบบว่า เขาเรียกว่าเริ่มชินแล้วก็เริ่มจะรู้ว่าเราจะต้องทำอะไรทุกๆสองอาทิตย์รวมไปถึงผมก็เริ่มขึ้นแบบเยอะแล้วก็ดูแบบแข็งแรง ไปไหนมาไหนคนก็ชมว่าหน้าเด็กจังเลยเพราะว่าผมเราก็ขึ้นมาเหมือนเด็กไง ก็ happy ดีค่ะ
เหมือนเด็กอายุสิบแปดเลยเนาะ
แต่ในจุดนี้ก็ ถึงจุดเดิมค่ะที่จะต้อง
เจ็บ
มันก็นิดนึงมันเหมือนจึ๊ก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 แต่ก็ สีทนได้ค่ะ
และเสียวไหมพี่
มันไม่เสียวหรอกค่ะมันเจ็บค่ะ
ผ่อนคลายไหมพี่โก้
ผ่อนคลายแล้วค่ะ ผ่านจุดนั้นมาแล้วอันนี้เป็นการ
ผ่านจุดสาหัสละ
ผลักวิตามินละ step สอง แล้วก็ค่อย ฉายแสงก็จบกลับบ้านได้อันนี้ก็คือ basic ที่จะต้องมาทำเดือนละครั้ง เนาะกับฉีด พี อาร์ พี เดือนละครั้งเราก็จะ manage ว่าสองอาทิตย์ทำอันนี้สองอาทิตย์ทำอันนี้ ก็คิดว่าน่าจะโอเคประมาณหกเดือน ก็ต้อง ดูแลกันไปค่ะเพราะว่าเส้นผมเป็นอะไรที่ละเอียดอ่อนมันไม่ได้แบบเหมือนทำตาทำจมูกทำอะไรที่แบบครั้งเดียวจบอะมันต่อเนื่องแล้วก็ผมจะยาวเงี้ยมันต้องใช้เวลา ค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะพี่โก้
ก็ตื่นนะสิหล่อนเรียกฉันเนี่ย กำลังหลับเข้าที่สิบห้านาทีของการ deep sleep ของฉัน
ค่ะ
หลับก่อน
Good night ค่ะ Good morning ค่ะพี่โก้ตื่นได้แล้ว <laughs> ตื่นได้แล้วเช้าแล้ว
อืมกำลังแบบว่าหลับลึกเลยอ่ะสบายมากโอ้ เสร็จแล้วค่ะ ชีวิตของดาว ดาวก็จะมาอัปเดตเรื่อยๆนะคะเชิญไปช่วงครบห้าเดือนเลยค่ะ โอเคเลยคุณหมอทุกอย่างดีหมด
ตะแคงด้านนี้เลยครับ
ครับ
มันจะยาวขึ้นเรื่อยๆนะครับมันก็
ครับ
ไหวไหมครับผม
อ๋อสบายมากครับ
โอเคเป็นเข็มไปเลย
ไม่อยากแบบให้มันเสียเที่ยวไง
ใช่ครับยังไงเราปลูกเอาครับมันจะได้ผลลัพธ์ดีและไม่ต้องเสียใจ
เพราะบางทีแบบคนจะชอบพูดว่าปลูกครั้งแรกหรือต้องมาปลูกซ้ำอีกอะไรอย่างเงี้ย เราอยากแบบปลูกทีเดียวแล้วให้มันจบไปเลยอ่ะ
ครับของคุณโก้ไม่น่ามีปัญหาครับ ดูก็เหมือนธรรมชาติเลย